ภาษาโค้ชโดยโค้ชอิทธิพลหัวข้อปรัชญาฟุตบอลว่าด้วยการฝึกกองหลังเหมาะสำหรับเยาวชนรากหญ้า หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ ปรัชญาฟุตบอลว่าด้วยการฝึกกองหลังตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ส่วนที่หนึ่งจะพูดถึงการสร้างกล้ามเนื้อ sprint cruising คือการวิ่ง เท้ากว้างๆนะครับ jogging walking ซึ่ง ในส่วนที่หนึ่งนี้จะมีตัวอย่างมาให้ทั้งหมด ห้า ตัวอย่างในการวาง marker ฉะนั้นโค้ชผู้ฝึกสอนก็สามารถ organize เลือกแบบฝึกได้ตามความเหมาะสมแบบฝึกนี้สามารถใช้ได้กับเด็กที่มีอายุตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไป การสร้างกล้ามเนื้อ endurance ซึ่ง เป็นเรื่องสำคัญสำหรับตำแหน่งกองหลัง เพราะนักกีฬาตำแหน่งกองหลังจะต้องมีความแข็งแรงมีความทนทานของกล้ามเนื้อ จึงจะสามารถเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ได้ดี มีนักวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ดูแลเรื่องกล้ามเนื้อโดยเฉพาะ และก็พยายามที่จะคิด ออกแบบ ให้นักกีฬากองหลังได้เล่นนะครับได้วิ่ง ซึ่งการวิ่งก็อาจจะเป็น bodyweight บ้างนะครับ weight training บ้าง มีอุปกรณ์หลากหลายกันในการที่จะสร้างกล้ามเนื้อ วิ่งไปตรงใดที่จะเป็น sprinting วิ่งตรงใดตรงไปตำแหน่งใดที่เป็น cruising วิ่งไปตำแหน่งใดที่จะเป็นจ็อกกิ้งวิ่งไปตำแหน่งใดที่เป็น walking นะครับ แล้วก็ให้นักกีฬาที่เป็นตำแหน่งเซนเตอร์ ได้วิ่งตามพื้นที่ต่างๆของสนามเพื่อ ให้มีความคุ้นเคย ส่วนในส่วนที่สองนี้นะครับเป็นเรื่องของการฝึกความสามารถเฉพาะส่วนบุคคล เพื่อป้องกันตำแหน่งริมเส้นที่จะต่อสู้กับ ปีกที่มี skill สูงมีความรวดเร็ว ในการที่จะต้อนปีกออกริมเส้นไม่ให้เขาเลี้ยงตัดเข้าใน และตำแหน่งเซนเตอร์จะต้องป้องกัน ด้านในด้วยนะครับป้องกันตรงกลางด้วย เพราะตำแหน่งเซนเตอร์จริงๆเป็นตำแหน่งที่สามารถที่จะเล่นคุมโซนได้ mark คนได้ ฉะนั้นต้องมีความทนทานของกล้ามเนื้อมีทักษะที่ยอดเยี่ยมมี basic ดี มีการอ่านเกมที่ดีไม่เข้าพรวดมีการสื่อสารมีการสแกน นะครับมีการสั่งเกม มีความมุ่งมั่นมีสมาธิดี แบบฝึกเหล่านี้เราก็จะสร้าง เซนเตอร์ ที่มีความพร้อมที่จะป้องกันเพราะว่าเราจะต้องเจอกับกองหน้าที่เข้ามาทำประตูที่มี skill สูงมีความสามารถสูง แล้วเข้ามาทั้งเป็นกลุ่มและคนเดียว นะครับ แล้วก็มีชุด แบบฝึกความสามารถเฉพาะตัวให้อยู่สองชุดชุดที่ท่านกำลังชมอยู่นี้เป็นชุดที่หนึ่งนะครับ มีด้วยกันนะ ห้าสถานีสถานีสุดท้ายว่าเดินการ บิ้วเกมขึ้นไปนะครับเปิดเกมทั้งสั้นและยาว นะครับเปิดลูกบอลไปข้างหน้าทั้งลูกสั้นลูกยาว ทั้งเลียดและโด่งนะครับ สามารถเล่นร่วมได้กับตำแหน่งกองกลางและกองหน้า นะครับ ส่วนชุดที่สองยังเป็นเรื่องความสามารถเฉพาะตัวอยู่นะครับ เราก็มีสถานีให้ฝึก อยู่หลายสถานีที่โค้ชจะต้องเลือกเอาไปใช้สามารถใช้ได้ กับนักกีฬาที่มีอายุตั้งแต่สิบปีขึ้นไปนะครับ เรื่องการ first touch ที่ยอดเยี่ยมนะครับ บอลลงแล้วก็เคลื่อนที่นะครับเล่นร่วมกับเพื่อนได้ จับบอลแล้ว ไม่เสียการครอบครองบอลนะครับเอาตัวบัง tackle เพราะกองหลังนี้มันจะต้องเสียบสกัด tackle รุนแรงแข็งแรง การอ่านเกมที่ดี การเข้าจังหวะจังหวะหนึ่งจังหวะสองนะครับ ได้เปรียบ แล้วก็ป้องกันลูกริมเส้นนะครับการ cross เข้าไปของพวกปีกกองกลางหรือว่าเซนเตอร์ที่ดันขึ้นไป cross บอล นะครับจะต้องป้องลูก อากาศ ในสถานีนี้จะเป็นเรื่องการป้องกันแบบผสมผสานแบบ mix style ก็คือทั้งป้องกันลูกโด่ง นะเข้าสกัดเข้า tackle เข้าบังเบียดชน นั้นเซนเตอร์จะต้องมีหัวจิตหัวใจนะครับ mentality นะครับความเสี่ยง จิตใจที่ ห้าวหาญ ไม่กลัวนะครับการปะทะ เบียดชน จะต้องมี ต้องมีสร้างลูกที่เป็น จิตใจ ที่จะต่อต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่เข้ามากดดัน ไม่ท้อแท้ มีการให้กำลังใจมีการคิดบวก มีการให้กำลังใจกันนะครับ สั่งสั่ง สั่งเกมสื่อสารให้สู้ จังหวะไหนควรดันจังหวะไหนควรลงนะครับกลับมาคุมโซนจังหวะไหนควรเข้ามาคน ชุดที่สองนี้ก็ จะค่อนข้างให้เยอะเลยนะครับ ให้โค้ช นำไปใช้พัฒนาความสามารถส่วนบุคคลได้ เมื่อเราพัฒนาส่วนบุคคลได้แล้วก็มาขึ้นเป็นเล่นกันเป็นกลุ่มเป็น small size นะครับเล่นเป็นกลุ่มสี่คนบ้างห้าคนบ้าง แล้วก็ให้มาทั้งหมดในสามแบบด้วยกันแบบที่หนึ่งนี่เป็นเรื่อง การ ให้บอลแล้วก็วิ่งเข้า pressure นะครับเข้ากดดันเข้า relay เพื่อสร้างจังหวะ ในการเข้าทำ ส่วนแบบที่สองก็ยังเป็นเรื่องของการฝึกกองหลังนะครับอยู่นะครับ เป็นเรื่องของการฝึกกองหลัง เป็นแบบฝึกที่สองแล้วก็แบบฝึกที่สามก็เล่นเป็นกลุ่มนะครับ เป็นบอล one touch two touch ให้สื่อสารฝึกการสื่อสารฝึกการสแกน สร้างจังหวะ การ การเคลื่อนที่ นะครับ การจัดระเบียบของร่างกายส่วนแบบฝึกนี้เล่นเป็นสามกลุ่มกลุ่มหนึ่ง สอง สามนะครับ กลุ่มหนึ่งก็สามคนกลุ่มสาม สามคนส่วนตรงกลางเป็นกลุ่มสองมีทั้งหมดห้าคน ป้องกันไม่ให้เขาแทงแนวลึกนะครับบอลอยู่กับกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสาม ป้องกันไม่ให้เขาแทงแนวลึกแนวกว้าง คอยตัดบอลอ่านเกมนะครับ คนกลางนี่หาจังหวะเข้าไป pressure นะครับเมื่อแย่งบอลได้ยิงประตูเล็ก เพื่อทำแต้มนะครับ อันนี้ก็เป็นการอ่านจังหวะบอลเพราะว่ากองหลังจะต้องมีการอ่านจังหวะบอลที่ดี มีการคาดการณ์ที่แม่นยำ แล้วก็เข้าบอลหนักหน่วง แต่ไม่ฟาวล์นะครับ มีการสื่อสาร มีการขยับหาพื้นที่ปิดช่องการแทงบอล เมื่อตัดได้แล้วโต้กลับนะครับเข้าไปยิงประตูเล็ก เมื่อเราฝึกตามแบบฝึกที่ให้มาแล้วเราก็จะได้นักเตะที่เป็นสุดยอดมาสามคุณลักษณะ นะครับลักษณะที่หนึ่งคือ build up เป็นสไตล์ของเซนเตอร์ build up สร้างสรรค์เกมจากหลังไปกลางไปหน้าสไตล์ที่สองก็คือ The Destroyer สามารถตัดเกมดุดันทำลายเกมรุกของคู่ต่อสู้ได้ยอดเยี่ยม แล้วสไตล์ที่สามก็คือ Extra Frontman สามารถเข้าทำประตูได้ พาบอลขึ้นไปกระชากบอลขึ้นไปส่งให้กองหน้ายิงปีกยิงแล้วตัวเองยิงบ้าง แล้วก็บางจังหวะลูกเปิดมุมก็ขึ้นไปทำประตูได้ อันนี้เราก็จะได้นักเตะที่เป็นตำแหน่งเซนเตอร์สามสไตล์ไว้ประดับโลกไว้ประดับวงการ นับเป็นกุศลอันยิ่งที่เราเป็นโค้ชจะต้องสร้างนักเตะสามสไตล์ขึ้นมานี้เพื่อไปประดับวงการขอขอบคุณโค้ชทั้งหลายที่ชมคลิปนี้